นั่น
เออ
เป็นจั่งใด
เออ มันก็ใส่ได้
เฮ้ย มีตา
อุ้ย
อ้าย มีตา เขามีอันเซเว่นเปิดใหม่
ว้าย
ไปซื้อกาแฟกัน
อ้าย
สิไปอีกล่ะ
เออ ไปกับหมู่นี่เนาะ
แต่เธอขับรถเป็น
เออ
เอามาให้ข่อยนะ
ว่าแต่สิหาย
บ่ เอามาให้ข่อยนำจักแก้ว
แต่ว่าอ้าย
ฮะ
นางอ้อยน่ะมันจ่มปวดหัว ปวดมาสองมื้อสามมื้อแล้ว ปวดบ่เซา
โอ้ย จักเป็นหยังจ่มปวดแต่หัวโลดนี่ น้าสาวนี่
เจ้าก็อันเบิ่งมันนำแน่เด้อ
ได้ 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 ได้
แล้วสิซื้อมาฝากดอกกาแฟอัน
ไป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 
เบิ่งน้องให้นำได้ล่ะ สิซื้อมาเผื่อ
ไปไป
โอ้ย
โอ้ย สมมุติช่วงนี้แท้ ฝนสิตก
หยังดอกเว้ย
เอา เอา น้าสาว
เฮ็ดหยังอะพี่อ้าย
กินส้ม
กินส้ม
นี่ นี่ มา มา มากล้วยก็มี
ข่อยบ่อยากดอก ข่อยปวดหัว
เป็นจั่งใดคือจ่มปวดแต่หัวแท้ เห็นเจ้า
ข่อยก็บ่ฮู้ดอก
จ่มมานี่หลายมื้อแล้วนี่
จักยาดม จักยาอม จักยาหม่องก็บ่เซาอยู่นี่ ปวด ปวดทั้งสอง
ปวดแฮงบ่น้าสาว
ปวดติล่ะ
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซา ยาข่อยก็กินแล้วก็บ่เซาคือเก่า
โอ้ย แนวเจ้าบ่เอาผัว
เอาผัว
เออ
เอาผัวบ่จั่งเซาปวดหัว
เอาผัวนี่เซาปวดเลย สิบ่ได้ยินจ่มดอก ปวดหัว ปวดหัวนี่
แม่นอยู่บ่
แม่น
เอาผัวนั่น มันดีนะ
เอาผัวนั่นหาย
เซาบ่
เซา อาการปวดหัวนี่บ่มี
มันเกี่ยวกันหยัง
เกี่ยว เกี่ยว
เกี่ยวแบบใด
มันคือกันล่ะกับเฮาก็จะปัดผุนหูนี่ ผุนหูนี่ อยากฮู้บ่ ว้าย
ก็สิอยากฮู้ตั๊วเนาะ มันคือหม่อง
เอ้า นี่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
นี่บ่
เอาตัวนี้แก้ขัดไปก่อน ลองเบิ่ง
ถ้าสิมีผัวต้องแบบนี้ ลองตัวนี้มันก่อน
แม่น ลองมันก่อน ลองก่อน
เอ้า
นั่น
เออ
เป็นจั่งใด
เออ มันก็ฟินดีได้ล่ะ พี่อ้าย
เออ
โอ้ย แต่ว่าข่อยก็ปวดคือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ
ปวดคือเก่า
มันก็ปวดแล้วนะ ตัวนี้มันแก้ขัดซื่อๆ ถ้าเอาผัวนี่มันคนละแบบเลย
ว้าว
ถ้าเอาผัวคนละแบบ
คนละแบบเลย
เฮ็ดจั่งใด ข่อยจะไปหาไส
โอ้ย ไปติล่ะ พี่อ้ายสิบอก
เจ้าสิบอกบ่
เออ ถ้าหามันได้ผลนั่น จั่งเอาผัวเลย
เออ นะ ดีคือกัน
มา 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 มา
ใส่ได้ แบบนี้
เอ้า เอ้า
เอ้า แบบนี้ไว้
เออ นี่ละ นี่ละ
อุ้ย
ว้าว
เฮ้ย มา บาดนี้
โอ้ย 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 คือโล่งแท้เนาะบาดนี้เนาะ
เป็นไงน้าสาว
อุ้ย โล่งหัวข่อย โล่งหัวข่อย บ่ปวดเลยแหม
ฮะ
ข่อยบ่ปวดเลยพี่อ้าย
เอ้า คันซั่นพี่อ้ายสิบอกเจ้าบ่
โอ้ ได้บอก แม่ผัวมันจะปวดหัวสิบ่
แม่ผัวนี่เซาปวดเลย
เฮ้ย ข่อยสิได้ไปหาผัวได้
เออ บัดหาบ่ทันได้จั่งบอกพี่อ้ายเด้อ
เออ เออ คันข่อยหาบ่ทันได้ข่อยสิมาบอกเจ้าเด้อ
โอ้ย
ข่อยสิให้เจ้าให้แก้ขัดให้ข่อยก่อนเด้อ โอ้ย